สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาแล้วครับผม ข่าวแรกเลยครับ เอเชียแคปผนึกกำลัง สี่ พันธมิตรยักษ์ใหญ่นะครับ เดินหน้าพัฒนา แคป อี วี นะครับ รถแท็กซี่ไฟฟ้าต้นแบบสัญชาติไทยคันแรก อ่า อันนี้เขาประชาข่าวเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เป็น เอเชียแคป นะ ผู้ผลิตและผู้ให้บริการแคปนะครับ รถแท็กซี่ที่มีต้นแบบจากลอนดอน แท็กซี่ที่แบบผนึกกำลังกับงานนี้มา มา ร่วม กำลังกับ เอส ซี จี Chemical นะครับ พลังงานบริสุทธิ์ แล้วก็ Summit Auto Body Industry นะครับ ก็งานนี้เขา ทำสัญญาตกลงนามกันเรียบร้อยในเรื่องของโครงการนะครับ เทคโนโลยีขับเคลื่อน อ่า เทคโนโลยีรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าสำหรับแคป รถแท็กซี่เพื่ออนาคตนะครับ เขาเรียกว่า แคป อี วี นะครับ สั้นๆเลยนะครับ งานนี้ก็เป็น เอเชียแคป นะครับ ได้ลงนามร่วมมือสองฝ่ายกับ Microsoft ประเทศไทย ด้วยนะครับผม นั่นหมายถึงก็คือมีบริษัท Technology ที่เป็น อ่า ในวงการ Technology อย่าง Microsoft นะครับ ก็มาร่วม ของประเทศไทยด้วยนะ ก็คือมาร่วมในโครงการนี้ด้วยนะครับ มีหลากหลาย อ่า ความร่วมมือนะครับ ในหลากหลายทั้งในวงการรถยนต์นะครับ วงการของพลังงานนะครับ อ่า มีวงการของ เขาเรียกว่าแท็กซี่นะ แล้วก็วงการของ Microsoft นี่คือเป็น Technology ก็คือ ร่วมมือกัน ก็คือจะมีเรื่องของรถแท็กซี่ที่เป็นต้นแบบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจริงๆ เอเชียแคป เนี่ยเป็นผู้ผลิตและผู้ให้บริการแคปนะครับ ซี เอ บี บี นะครับ เป็นรถแท็กซี่ที่มีต้นแบบจาก ลอนดอนแท็กซี่นะครับ ก็คือจะเป็นรูปร่างที่แบบ เป็นทรงที่แบบดูอาจจะ ดูคลาสสิกนิดนึง อ่า แต่ว่ามีความปลอดภัยสะอาดสะดวกสบายนะครับ แน่นอนว่าแล้วมีคุณลักษณะโดดเด่นเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย ใครที่อยากลองใช้นะครับ ไปใช้บริการที่ Cap Application ครับ ซี เอ บี บี Application นะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดมาลองชั้นลองใช้งานได้ที่ตามจุดให้บริการตามห้างสรรพสินสรรพสินค้าหนึ่งหรือห้างชั้นนำทั่วไปในกรุงเทพนะครับ จริงๆเปิดตัวไปตั้งแต่ปี หกสาม ที่ผ่านมานะ งานนี้ใครอยาก จะ ได้ลองใช้ Cap นะครับ ก็ลองดูได้เลยนะครับวันนี้แล้วก็เขามีการร่วมทุนเรียบร้อยแล้ว ก็มีต้นแบบออกมานะครับ คือจะมีการพัฒนาและอนาคตคาดว่าจะมีการพัฒนาผลิตออกมา และก็มีให้บริการในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนด์การใช้งานของรถไฟฟ้าที่เป็นรถ อี วี พลังงานบริสุทธิ์นะครับผม อ่า เทรนด์นี้ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีรถ อี วี ใช้เป็นของตัวเองก็สามารถที่จะช่วยรักโลกรักพลังงานได้นะครับผม ถัดไปครับ งานนี้มาที่เทคโนโลยีอีกเช่นเดียวกัน แอล จี นะครับ partner เขาบอกว่าเขาจะมีการพัฒนาเรื่อง network ของ หกจี นะครับผม เป็น network หกจี ในอนาคตนั่นเองครับ ตอนนี้จริงๆ แอล จี เนี่ยหลุดออกไปจากเรียกว่าเป็น Mobile Device เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไปขับเคลื่อนเรื่องเทคโนโลยีแทนนะครับ ก็คือมีการจะมีการลงทุนในอนาคตหมายถึงสัญชาติเกาหลีนะครับ ก็จะลงทุนเรื่องของ network หกจี ด้วยจากที่ผ่านมาถ้าหากเราติดตามกันดีๆนะครับ เราจะได้ยินข่าวของอเมริกา จีนนะครับ และจริงๆมีญี่ปุ่นด้วยนะ จะพัฒนา network ใหม่ก็คือเป็น หกจี นั่นแหละ งานนี้เกาหลีก็ไม่พลาดนะครับ จริงๆเกาหลีเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการพัฒนาเทคโนโลยี สี่จี หรือหรือเป็น infrastructure ต่างๆที่รวดเร็วไม่แพ้ชนชาติใดๆนะครับ ในภูมิภาคเอเชียนี้นะครับ เกาหลีนี่ก็คือไม่พลาดเช่นเดียวกันงานนี้เขามีการจับมือครับ แอล จี ร่วมจับมือร่วมกับ Partnership ของ Keysight Technology นะครับ แล้วก็เกาหลี Advanced Institute นะครับ of Science และ and Technology นะครับ ก็คือจะร่วมกันพัฒนา Network หกจี นะครับ อันนี้คือเป็นความร่วมมือกันก็คืออาจจะเป็นโปรเจกต์ระดับชาติเลยนะครับของเกาหลีนะครับ ที่จะสามารถที่จะพัฒนาความเร็วสูงนะครับ คือความเครือข่ายความเร็วสูงระดับเทราเฮิรตซ์นะครับผม เป็นความถี่ที่มีความถี่สูงมากๆ แน่นอนความถี่สูงก็น่าจะไปได้สั้นสั้นลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพการทำงาน latency ความหน่วงต่างๆ จะรวดเร็วมากกว่าเดิมมากกว่า ห้าจี อีกนะครับ ต้องบอกว่างานนี้เขาลงทุน research ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับ แอล จี นี่ก็คือลงทุนตรงนี้ก็คือมีความคาดหวังเยอะมากนะครับ หลังจากที่เอ่ออย่างที่บอกออกจาก Mobile Business ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาโฟกัสเรื่องเทคโนโลยีแทนนะครับ ก็มีหลายๆเรื่องนะ รวมถึงเรื่องนี้ด้วย ก็ต้องจับตาดูนะครับว่า แอล จี จะผงาดกลับมาในยุคถัดไปได้หรือไม่ เขาคาดว่านะครับ แอล จี ไม่ใช่ แอล จี สิ เขาบอกว่ารัฐบาลครับ คาดว่าในโปรเจกต์นี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยมีมีส่วนเอี่ยวด้วยนะครับ ในส่วนของรัฐบาลเกาหลีใต้ เขาคาดว่าจะ launch ตัว หกจี ได้ network เนี่ยได้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบแปด จนถึง สองพันสามสิบ นั่นหมายถึง สองพันยี่สิบแปด ปีนี้ปีอะไรแล้วครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อีก หกถึงเจ็ด ปีนะครับ network หกจี จะมา ดังนั้นระหว่างนี้เรายังไป ห้าจี อีกยาวๆนะครับผม แต่ก็ต้องดูว่าประเทศอื่นเช่นจีนและญี่ปุ่นหรืออเมริกาจะ launch network หกจี มาเร็วกว่านี้หรือไม่นะครับ ถัดไปครับ Honor เอ็กซ์ ยี่สิบ งานนี้มีรายงานว่าจะใช้ MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว flagship ในเร็วๆนี้นะครับ ที่จะเป็นแบรนด์ Honor นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีเขาจะออกมาเป็นเวอร์ชัน global ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่า ตัว เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ย น่าจะเป็นตัวที่ต่อยอดความสำเร็จจากเมื่อปีที่แล้วที่เป็น เอ็กซ์ สิบ ห้าจี นะครับ เอ็กซ์ สิบ ห้าจี เนี่ย ที่ เปิดตัวนอกประเทศจีน ตัว เอ็กซ์ ยี่สิบ นี่ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็แน่นอนว่าต้องรองรับ network ห้าจี นะครับ ไม่ใช่จะเป็นแค่ network ของ Mid Range เท่านั้น แต่ว่าเป็นเรื่องของการเอ่อเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Honor เองจากประเทศจีน ก็เดี๋ยวค่อย เอ่อมาติดตามกันอีกทีก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ มาถัดไปครับ Amazfit Bip U Pro นะครับ งานนี้ต่อยอดความสำเร็จนะครับ ขายในอินเดียแล้วนะครับ ในราคาประมาณ สองพัน บาท มีสีดำสี ชมพูและสี เขียวนะครับ ขายแล้วใน อ่ะวางขาย สิบสี่ เมษายนนะครับ ในอินเดียนะครับ คาดว่าประเทศไทยเร็วๆนี้ Amazfit Bip U นะครับ Pro รุ่นนี้นะครับ ต่อยอดจาก Bip U นะครับ ซึ่ง จะมีอะไรต่างๆบ้างครับ มี จี พี เอส built-in ครับ มีไมโครโฟนครับ แล้วก็รองรับ Alexa ด้วยครับ การสั่งงานผ่านเสียง นะครับผม ก็จะมีหน้าจอขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับ เป็นแบบสีทัชสกรีนได้ รองรับ Heart Rate Monitor นะครับ สามารถรองรับ Blood Oxygen ได้นะครับผม Track Sleep ได้ กันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม เลยนะครับ แล้วก็ มี หกสิบ กีฬาเลยนะครับ รองรับโหมดการออกกำลังกายถึง หกสิบ ชนิด แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นประหยัดของ Amazfit นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์เพียบเลย แล้วก็รองรับ จี พี เอส ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นข่าวสั้นที่ออกมาคาดว่าในไทยก็เร็วๆนี้นะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ถัดไปครับ อันนี้เป็นข่าวให้ระวังเลย Fake Ads นะครับ งานนี้ของ Clubhouse นะครับ ใครที่อยากเล่นมากๆเนี่ย มันมี Fake Ads ออกมาบน Facebook นะครับ ใครที่ไปคลิก Ad แล้วอยากเล่น Clubhouse มากนะครับ ไปคลิก Ad อยู่บน Facebook เนี่ย โหลดเลย Clubhouse วันนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือให้โหลดบน พี ซี นะครับ แล้วก็พอจิ้มไปปุ๊บ มันเป็นการ install application หรือโปรแกรมเนี่ยนะครับ พอ install ไปปุ๊บ มันจะกลายเป็น malware ติดเครื่อง แล้วก็จะทำให้คล้ายๆกับเป็น ransomware นะครับ ก็กลายเป็นล็อกพวกไฟล์ต่างๆ ก็เรียกค่าไถ่ได้นะครับ อันนี้ระวังให้ดีมีคนเจอแล้วนะครับ เขาบอกว่า แพลตฟอร์มตอนนี้ Clubhouse มีเฉพาะบน iOS นั้นอย่าไปหลงเชื่อโฆษณาเหล่านี้นะ ใครที่อยากเล่น Clubhouse นะครับ ไปใช้บน iOS เท่านั้นบน Apple นะครับผมยังไม่มีบน ตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ที่เป็นทางการนะ ที่ไม่เป็นทางการจงระวังเอาไว้นะครับ แม้ว่า Android เนี่ยจะมีตัว source code ที่ออกไปทาง GitHub แล้วมีคน develop มาเป็น เอ ดอท เอ พี เค ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ใครที่ลองใช้แล้วไม่มีอะไรก็โชคดีไป แต่ถ้าหากเป็น Clubhouse ที่เป็นตามข่าวนี้นะครับ เป็น fake บน พี ซี เวอร์ชันนะครับ ใครที่จะลอง install บน พี ซี ระวังไว้ให้ดีเลยนะครับผม งานนี้โดนแน่นอนนะครับ อันนี้เตือนเอาไว้เลย ถัดไปครับข่าวของ iPhone สิบเอ็ด Pro งานนี้มี rare item ออกมาเฉยเลยครับ เขาบอกว่าเป็น rare item ที่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ การนี้ขายกัน แปดเก้า หมื่นเลยนะครับผม โอ้ iPhone สิบเอ็ด Pro นี่ราคาน่าจะประมาณ สามหมื่น เท่าไหมประมาณ สองสามหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าความจุเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขาบอกมาตามข่าวว่า iPhone สิบเอ็ด Pro ตัวนี้ มันมีความพิเศษยังไงครับ มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี Error ครับในการปริ้นตัวโลโก้ของ Apple ออกมาที่ไม่ได้สัดส่วนเหมือนกับอ่าไม่ใช่ไม่ได้สัดส่วน ไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับ iPhone สิบเอ็ด Pro รุ่นอื่นๆนะครับ งานนี้ราคาเลยพุ่งไปประมาณ สองถึงสาม เท่านะ สองจุดเจ็ด เท่าเขาบอกจาก Original Cost นะครับ หรือว่าตัวราคาขายปกตินะครับ เป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นข่าวหนึ่งที่น่าแปลกใจเหมือนกัน ปกติที่มีเขาเรียกว่ามีความผิดพลาดในการผลิตนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดในการผลิตคือการปริ้นตัวโลโก้ลงไปในตัวแชสซีหรือว่าตัวฝาหลังของ iPhone นะครับ ตำแหน่งผิดพลาดเนี่ยหมายถึงโรงงานเนี่ยทำผิดนะครับ พลาดนั่นเอง แต่กลายเป็นว่ากลายเป็น rare item และคนก็เอามาโกงราคา ไม่ใช่โกงราคาสิ เพิ่มราคาซะอย่างนั้น เพราะว่ามันหาไม่ได้อีกแล้ว มันเป็นตัวเรียกว่าหนึ่งในล้านเลยก็ได้หนึ่งในล้านเครื่องที่ออกมาเลยก็ได้นะครับ เป็น error ที่เอ่อเรียกว่ากลายเป็นดีไปซะอย่างนั้นนะครับ ก็มีคนเอาไปอ่าขายที่ว่าเออมันไม่มีในโลกนี้อีกแล้วนะหนึ่งในล้านอย่างเงี้ยครับ คือมันหาไม่ได้จริงๆอ่ะเออมันก็เป็นที่น่าแปลกใจถ้าหากเราไม่ได้สังเกตดีๆอาจจะไม่รู้แต่ว่าถ้าเรามาดูฝาหลังจริงแล้วครับเออตำแหน่งมันเพี้ยนไปมันมันไม่ตรงกลางอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ศูนย์อ่ะอ่า อันนี้รู้เลยก็ต้องบอกว่าแต่ถ้าดูเผินๆถ้าเราเหมือนหยิบขึ้นมาโทรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้นะ ก็ดูยากแต่ว่าเออมันก็เป็นเรียกว่าเป็น rare item ก็ได้นะลักษณะนี้ถัดไปครับผม Google shutdown อีกบริการหนึ่งไปซะแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของ Google มากนะครับ Google เขาจะมี Product อยู่มากมายที่เป็นทั้งแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าเป็นโซลูชันต่างๆ มากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็น service บริการนะครับที่ไม่ได้เอ่อเรียกว่าไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ล่าสุด Google Shopping นะครับไม่ได้ไปต่อนะครับ เป็นตัวบริการหนึ่งที่สร้างขึ้นมาแต่ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่า ไม่ได้รับความนิยมเช่นเคยนะครับ งานนี้ก็มีการออกมาบอกแล้วแหละว่า Google Shopping เนี่ยจะหยุดให้บริการทั้ง Android และ iOS นะครับในอีกไม่นานนี้ตอนอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะหยุดการ support ครับ อนาคตก็คงจะถูกถอดถูกถอดออกบนจาก Google Play Store แล้วก็บนตัว Android Apple App Store ไปนะครับผม ก็เป็นที่น่าเสียดายไหมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีการใช้งานมากดังจากเชกเช่นเหมือนกับพวกบริการหนังแล้วก็บริการเพลงของ Google นะครับที่ยังไม่ได้รับความนิยมมากนะมากนักนะครับผม ก็คงเป็นข่าวฝากไว้นะเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วันถัดไปสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ